ที่หาดทุ่งวัวแล่น ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร นายทศพล เผื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ให้เกียรติเป็นประธานเปิดกิจกรรม Fun Run and Bikini Beach at Thungwualaen Chumphon ครั้งที่ หนึ่ง ร่วมกับนายเอกชนะนวลละไม นายกสื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพร นายสุเมธอัครพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานชุมพร นายเจริญโชค พรหมชุติมา นายอำเภอปะทิว นายกเทศมนตรีตำบลสะพี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะพี หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และแขกผู้มีเกียรติร่วมการแข่งขัน โดยการจัดกิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมสุขภาพ การสร้างจิตสำนึกด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ ที่มีความโดดเด่นสวยงามของท้องทะเล หาดทรายขาวสะอาด อันเป็นที่ลือชื่อของนักท่องเที่ยวชาวไทย และชาวต่างชาติ คือหาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรแห่งนี้ด้วยการจัดกิจกรรมเดินวิ่ง โดยความร่วมมือของคณะกรรมการ สมาคมสื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพรทุกคน สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณหรือตัวชี้วัดสำคัญ ที่บอกได้ว่าเป็นการกระตุ้น สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง สมาคมสื่อภูมิภาคจังหวัดชุมพรต้องประสบความสำเร็จในการจัดงานครั้งนี้อย่างแน่นอน